ใช้สำหรับลดปวดเหมือนกันเป็นคลื่นลึกคล้ายๆกับ shock wave แต่ว่าใช้บริเวณที่น้อยกว่า
อันนี้อัลตราซาวด์นะครับ
บริเวณที่เป็นเล็กๆอย่างเป็นแค่บาร์อย่างเงี้ยหรือเป็นตรงข้อศอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ลดปวด
อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะ ให้เราดู โอเคไหมถามอะไรพี่ไหมเกี่ยวกับเครื่องมือ พอได้กว้างๆเนาะ อ่าอันนี้คือกระดิ่งให้คนไข้สมมติว่าพี่ให้คนไข้ประคบร้อนอยู่ถ้าร้อนเราก็ให้คนไข้กดกระดิ่งจากนั้นที่นี้จะไม่กดกระดิ่งเลยเพราะนักกายภาพจะวิ่งเข้ามา <laughs> โอเคไหมคะอ่าในส่วนของ ortho ของกระดูกและกล้ามเนื้อก็จะมีสองส่วนใหญ่ๆก็คือคนไข้แบ่งแบ่งจากลักษณะคนไข้ก็คือคนไข้ปวดกับคนไข้พวกกระดูกหักเนาะถ้าดูง่ายๆใช่ไหมกระดูกหักกระดูกแตกเมื่อกี้ที่เราดูว่ากระดูกหักก็คือเหมือนที่พี่บอกว่ากระดูกหักเราก็ต้องดูปัญหาข้างเคียงตามมาใช่ไหมคะไม่ใช่พอคุณหมออาจจะผ่าตัดอาจจะใส่เหล็กอาจจะใส่เฟือกใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วสมมติคนไข้หักตรงนี้ ขยับได้ไหมข้อเข่ากับข้อเท้า ขยับได้เออแต่ถ้าไม่ขยับคนไข้จะเป็นอะไรคะข้อเข่าข้อเท้าติดคนไข้ก็จะเป็นไงคะขาไม่เท่ากันเดินปีคุ้มไหมหรือว่าคนไข้อ่า ไม่ยอมขยับกล้ามเนื้อลีบใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่น่ากลัวสำหรับคนไข้ค่ะแต่ถ้าสำหรับคนไข้ปวดเราก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ในการลดปวดอันนี้ยังไม่อันนี้คือเครื่องมือยังไม่รวมเทคนิคการรักษาที่เราอาจจะมีดัดมีดึงมีกดมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเทคนิคการรักษาอันนั้นพี่จะไม่ลง นะคะการใช้เครื่องมือก็จะมีเครื่องมือมีสองแบบก็คือความร้อนตื้นกับความร้อนลึกอ่าความร้อนตื้นก็จะเป็นแผ่นร้อนพาราฟินความร้อนลึกก็จะเป็น shock wave อัลตราซาวด์แต่เป็นคลื่นกระตุ้นลดปวดไม่ใช่ความร้อนลึกนะเป็นคลื่นความถี่กลางเฉยๆโอเคไหมคะอ่า อ่ะตอนนี้ฟังเดี๋ยวพี่พาไปดู neuro
ครับจบแล้วนะครับสำหรับระบบกล้ามเนื้อกับกระดูกนะฮะต่อไปก็จะไประบบประสาทกันนะฮะ
อ่าเคสน้องนะคะเคสน้องก็คือถ้าในส่วนของระบบทางระบบประสาทใช่ไหมคะทางระบบประสาทคือคนไข้ที่มีปัญหาการระบบสั่งการทั้งหมดอย่างเงี้ยก็คือเป็นพวกพัฒนาการช้า อืมก็คือที่เราที่ที่ลงมาเรามันมันทำถึงขนาดแบบว่าไม่ใช่ช้าแล้วค่อยส่งมาก็คือถ้าเด็กถ้าเด็กถ้าเด็กคลอดคลอดก่อนกำหนดเนาะหรือว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดก็หกเดือนเจ็ดเดือน เขาจะนัดนัดเข้าคลินิกมาดูว่าพัฒนาการปกติไหมแต่ถ้าไม่ปกติก็จะส่งมาอย่างเช่นถ้าสมมติว่าสามเดือนมันต้องพลิกคว่ำพลิกหงายใช่ไหมคะเฮ้ยแต่เด็กไม่พลิก อ่าห้าเดือนยังไม่นั่งหกเดือนยังไม่นั่งเรียนพัฒนาการไหมพี่ผมไม่รู้ อ่าแต่จำไว้เลยเด็กเดินได้ตั้งแต่สิบเอ็ดปีถึงหนึ่งปีสองเดือน
สิบเอ็ดเดือน
เฮ้ยทดสอบว่ามีใครทำใช่ไหม
อ่า
ถ้าเด็กช้ากว่าหนึ่งปีสองเดือนนั่นแสดงว่าช้า อืมต้องรีบพามาแต่ตอนนี้เราจะไม่เจอถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะเจอแบบว่าปีกว่าค่อยมาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไปเจอที่ ที่ที่เราไปอยู่สาธารณสุขเราใช่ไหมคะเราแนะนำได้เลยไปกายภาพสิมีมีกระตุ้นตรงนี้ตรงนี้ โรงพยาบาลมีอะไรเงี้ยหกเดือนยังไม่นั่งอย่างเงี้ยค่ะสามเดือนยังไม่ชันคออย่างเงี้ยอันนี้เขาก็จะส่งมากระตุ้นน้องก็จะเริ่มเริ่มฝึก คือในเด็กต้องเน้นพ่อกับแม่ค่ะคือไม่ใช่มาที่เราแล้วมาฝึกที่เรานะคะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพ่อแม่ต้องสอนพ่อแม่เพราะพ่อแม่อยู่กับเด็กและเด็กจะทำไม่ได้ใช่ไหมเด็กจะไม่ใช่แบบว่าอ่ะฝึกมันไม่ทำอ่ะไม่ทำ อืม โอเคไหมอืม อ่ะ โอเคไหมคะอันนี้ส่วนอีกอันนึงของของระบบประสาทอย่างเช่นถ้าเคสโน้นนะคะเนี่ยอันนี้น้องน้องจะพัฒนาการช้า อันนี้น้องก็จะมีปัญหาคือน้องเดินได้แต่เป็นยังไงคะเข่าเข่าติดกับฝ่าเท้าใช่ไหมคะ
น้องเดินได้นะครับแต่เขาติด
เอามาเลยพง
ฝ่าเท้านะครับ
แต่ไม่ถนัดใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้น้องกันนะฮะ
ใช้ไม้
นะครับไปแล้ว ไปอีกเคสหนึ่งนะฮะ เรากำลังเดินทางไปนะฮะ
เอามาเลยจ้ะ
อืม
จะจบพี่โตขอบคุณนะคะ อ่า ส่วน ถ้าคนไข้ คนไข้ เป็นที่ขาใช่ไหมที่ขาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้น้องนักศึกษาดูหน่อยนะคะ ดูเฉยๆ คือในเคสที่คนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะอย่างกรณีคุณลุงคุณลุงคนนี้ก็คือเป็นจากเส้นขาด สมองขาดเลือดไปเลี้ยง infarction ก็คือขาดเลือดไปเลี้ยงตอนนี้คนไข้เริ่มฝึกเดินนะคะตัวที่คนไข้ใช้เดินก็คือ cane เนาะใช้เดินไม้ค้ำแต่ว่าถามว่าคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตทุกคนต้องใช้ไม้ไหมไม่จำเป็นคือเราพยายามให้ให้ให้มันใกล้ปกติมากที่สุด ส่วนตัวที่คุณลุงใส่ก็คือตัว Bobath sling ก็คือป้องกันไม่ให้ไหลไหลมันตก ไม่ไม่ให้ไหลมันมันไหลไหลมันหลุดลงนะคะ คือถ้าคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตเราจะมีตั้งแต่ฝึกออกกำลังกายแล้วก็สอนญาติให้ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังแล้วก็ฝึกนั่งฝึกยืนฝึกเดินนะคะเป็น step เหมือนเด็กอ่ะ อืมเนาะแล้วก็จะใช้ เทคนิคแล้วแต่กายภาพก็คือส่วนตัวโน้นนะคะส่วนตัวโน้นเห็นไหมตัวนั้นเราจะเรียกว่า tilt table ตัวที่คนไข้ยืนอยู่นะคะตัวที่คนไข้ยืนอยู่ตัวนั้นใช้สำหรับคนไข้ที่อาจจะยังแบบ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ยืนเองไม่ได้เลยทำตามคำสั่งเราไม่ได้หรือประเภทขาไม่มีแรงเป็นเกรดศูนย์หมดเลยแล้วก็เอามาจับยืนเพราะว่าจะได้ปรับท่าทาง นะคะแล้วก็ให้คนไข้ได้ลงน้ำหนักของข้อ นะคะ โอเคไหมคะป้องกันข้อข้อการการรับคือกระตุ้นการรับรู้สึกของข้อเข่าของข้อเข่าข้อเท้าตัวนั้นนะคะ อ่า ส่วนอ่ามาทางนี้ส่วนเครื่องเล่นทางนี้นะคะส่วนเครื่องเล่นทางนี้ก็คือใช้ฝึกคนไข้ได้นะคะถ้าเราอยากได้ขาอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเดินลู่วิ่งอย่างเงี้ยคนไข้อัมพฤกษ์ก็เดินได้ถ้าคุณลุงเดินเก่งๆเขาก็จะได้เดินเหมือนกัน นะคะมันจะทำให้คือเวลาที่เราเดินลู่วิ่งอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนการเดินจริงๆจะได้ไม่กลัวก็จะได้กล้ากล้าส่วนตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ ก็คือ บาบาคู่หัดเดิน เวลาเราไปอยู่ชุมชนเนาะเราเวลาเราไปอยู่สาธารณสุขบางทีคนไข้อาจจะได้ทำตัวนี้เดินนะคะอันนี้ก็จะมั่นคงสำหรับคนไข้ก็คือถ้าบ้านเราก็ฝังเสาแล้วก็ นี่ใช่ไหมคะแต่เวลาเอาความสูงเอาเข้าเท้าสะเอวอะค่ะเอาความเท่านี้ถ้าตัวพี่ก็จะประมาณนี้ จะไม่ใช่นี่เนาะนี่สูงไหมเห็นไหมคะไหล่มันก็จะยกแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือต่ำกว่านี้นิดของคุณก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงถ้าคนไข้มีปัญหาตัวเอียงหรืออะไรเราใช้กระจกได้ค่ะเวลาฝึกคนไข้เอามาพุทธองผ้าให้ดูกระจก ถ้าไม่มีไม่ต้องให้ซื้อกระจกนะถ้าถามพี่พี่บอกเปิดตู้เสื้อผ้าออก
อืม
ให้ยืนให้ยืนดูกระจกมันก็จะเป็นก็คือคนไข้ที่มีปัญหาสมองก็คือการรับ การรับคำสั่งของเขาการประมวลของเขามีปัญหาใช่ไหมคะอืมแต่ว่าเขาอาจจะใช้อย่างอื่นในการจำแนกช่วยได้ อืม โอเคไหมคะอันนี้คือคนไข้เอามาคุยเอามาพา ส่วนตัวเครื่องที่อยู่ฝั่งนี้นะคะนี่ อันนี้หนึ่งที่นอนยาว
สองด้านนี้
ตัวนู้นคือเครื่องดึงคออันนี้คือเครื่องดึงหลังของออโต้นะคะ กลับมานิดนึงเนาะ นี่นะคะ ได้ดึงหลังดึงคอนะคะ เห็นไหมก็คือใช้พวกกระดูกทับเส้นประสาทอย่างเงี้ยหมอนรองกระดูกปิ้นกระดูกเคลื่อนอย่างเงี้ย นะคะกระดูกสันหลังเคลื่อนนะคะ อันนี้คือตัวนี้ โอเคไหม อะไรอีก หมดแล้ว ถามอะไรพี่ไหมคะ ถามอะไรพี่ไหม
จบไปแล้วนะครับสำหรับ นิวโร
แต่ว่ามีช่วงช่วงนี้วันวันจันทร์จะคนไข้ ขาหักเยอะหน่อยเพราะคุณหมอก็จะให้กลับ อืมถามอะไรไหมคะ ถามอะไรไหม อ่า
อื ม
อ่านไปว่าถามอะไรไหมคะมีอะไรไหมคะของออโตกับนิวโร มีอะไรไหม
อืม
อ่า ในส่วนของ chest นะคะ ในส่วนของ chest ก็คือถ้าคนไข้โดยปกติที่นี่จะ suction ประมาณบ่ายสอง ประมาณบ่ายสองก็คือฉะนั้นคนไข้ก็จะกินข้าวเที่ยงเสร็จใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าให้อาหารทางสายยางเสร็จเขาก็จะ เอ็น พี โอ อย่างน้อยสองชั่วโมงนะคะเราถึงจะขึ้นไปทำ ไปถึงก็ก็จะใช้ เครื่องฟังเนาะเขาก็เคาะปอดดูเสลด ก็แล้วแต่จะอาจจะคู่กับพยาบาล แล้วก็อาจจะเคยเห็นเวลาเรามาโรงพยาบาล นะคะ แล้วก็ ดูข้อห้ามข้อควรระวังเนาะ เกี่ยวกับ การเคาะปอด ในเคสไหนทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ย อืมแต่ที่นี่เราก็จะไม่เห็นเคาะปอดลงมา หมดแล้วถามอะไรพี่ไหมคะตรงนี้
อืม
นะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเดี๋ยวได้ไปดูอันนี้คราวที่แล้วดูไหนมา
เข้าใจครับ
กิจกรรมกิจกรรมบำบัดเดี๋ยวไป
เข้าใจไหมครับ
เวช